ตอนนี้นะคะทุกๆท่านก็อยู่ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ โอเพิ่งเคยไลฟ์นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์ รุ่น Ranger XLT ค่ะ ตัว Next Gen นะคะ ของโอนะคะจะมีส่งมอบนะคะ สิ้นเดือนนี้ 2 คัน 2 คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น XLT ทั้งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ แล้วก็จะแต่งคนละสไตล์เลยนะคะ เดี๋ยวโอพาชมคันนี้ก่อน คันนี้นะคะจะไปวิ่งอยู่ที่เชียงรายนั่นเองเนาะ เดี๋ยวโอมี plan จะไปส่งวันที่ 28 นี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีการใส่หน้า ชุด Y ด้วยนะคะ เดี๋ยวชุด Y ค่ะ จะมาใส่อีกทีน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวโออัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเริ่มแรกเลยนะคะ โอก็จะเป็นใส่เป็นกระจังหน้า เดิมทีอะค่ะ ชุด Y จะมีกระจังหน้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่ตรงนี้โอก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปค่ะ เป็นฟอนต์ FORD มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ตัวสกู๊ปค่ะ สกู๊ปเราก็ทำสีให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ เซตนี้ทำเป็นสี two-tone นั่นเอง เป็นรูปแรดค่ะ ด้านในนะคะโอก็มีการเพิ่มเติมเบาะหนังให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งชิ้นค่ะ สเต็ปของโอเลยนะคะ ก็จะเป็นการยก 2 นิ้ว ใส่แม็กไร้ยางนะคะ ขอบ 20 เดี๋ยวโอจะมา อัปเดตให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนคันด้านข้างค่ะ คันนี้ก็ มีฤกษ์วันที่ 9 เดือน 9 ค่ะ ลูกค้าก็รอตกแต่งอยู่เช่นเดิมค่ะ โอก็ จะมา เช็คความพร้อมให้กับลูกค้าอย่างนี้ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังค่ะ โอมีไฮไลท์พิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู ตอนนี้ก็เพิ่งแต่งไปได้ ประมาณ 70-80% แล้วค่ะ แล้วก็มีราวหลังคาด้วยนะคะ เดี๋ยวโอจะมียก ใส่แม็กขอบ 20 เดี๋ยวโอจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ด้านท้ายค่ะ นี่ไฮไลท์ โอมีแถมไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เลย เป็นไฟท้ายแบบใหม่ค่ะ ใส่ให้คันแรกเลยนะคะ นี่ของลูกค้าโอค่ะ เพราะว่าชุดแต่งตัวไฟท้ายเพิ่งมานะคะ โอก็เลยใส่ให้ลูกค้าคันนี้คันแรก ถ้าใครที่อยากได้นะคะ ก็ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะคะ โอแถมให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของกันชนค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ด้วยตัวเนี้ย โอก็เปลี่ยนเป็นของตัว G นั่นเองนะคะ ตัว G ก็จะมีมาพร้อมกับตัวไฟถอยนะคะ มาพร้อมกับห่วงนะคะ มีไฟ2ป้ายด้วย แล้วก็มีฝาท้ายค่ะ สเต็ปเดิมของโอเลยนะคะ โอจัดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้จะเท่ขนาดไหนมีชุด Y ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แม็ก ขอบ 20 ยก 2 นิ้วนั่นเองเป็นยาง MT ค่ะ เดี๋ยวโอจะพา มาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็เรียกน้ำจิ้มไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าโอไม่เคยไลฟ์นะคะ เพิ่งมาไลฟ์วันนี้วันแรกเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะที่ติดตามช่องโออยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจรถนะคะ สามารถทักหาโอได้เลยนะคะ วันนี้โอก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะวันนี้พามาดูรถ เดี๋ยวอีกคันนึงคันนี้ค่ะ ก็จะมีการตกแต่งเหมือนกันนะคะ รอลูกค้าเลือกชุดแต่ง เดี๋ยวโอจะพามา รับชมให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นขอบ 20 เหมือนกันเลยนะคะ สเต็ปของโอนะคะ สีดำดุๆแบบนี้ทั้งคู่เลย สวยๆ สองคันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตชุดแต่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดู เดี๋ยวโอจะมาอัปเดตรถคันนี้เป็นชุดแต่งหน้าวายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะเท่ขนาดไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ